สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็พามาพบกับบอนสีชนิดนี้นะคะ ดาวเพียงดินค่ะ โอเคนะคะ เรามาดูลักษณะของเขานะคะ คล้ายๆมือดำ คล้ายๆกับอะไรนะ นกสดายุ แต่มันไม่เหมือนกันเลย ถ้าใครรู้จักจะเทียบให้ดูเลยว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะคะ ลองไปดูคลิปเก่าของเจนนะคะ ว่านกสดายุมีลักษณะแบบไหนนะคะ มันจะไม่เหมือนกันเลย นี่ดาวเพียงดินนะคะ บางคนสับสนกันค่ะ ว่าเวลาแบบใครจะซื้อนี่อาจจะผิดหวังได้เล็กน้อยนะคะ นี่คือดาวเพียงดินลักษณะของเขา ใบออกสีเขียวขี้ม้า สะโพกหูกว้างนะคะ ขอบใบออกสีแดงนิดนึง กระดูกก็เป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะ ดูพื้นหลังการกัดสีเล็กๆ พื้นหลังของเขา นี่นะคะ เป็นจุดรอบๆ เป็นสีแดงค่ะ เป็นบอนไม่มีหูนะคะ ก้านสีสายบัวนะคะ ดาวเพียงดินนี่ดู นี่ลักษณะใบเล็กของเขา นี่นะคะ ต้นนี้ยังไม่โตมาก ไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> อ๋อ สังเกตดีๆจะเห็นที่ก้าน ก้านมีสะพานนะคะ สะพานเล็กๆ สะพานเล็กๆ ไม่สังเกตจะไม่เห็นเนาะ ก็แบบไม่สังเกตจะเห็นเป็นแบบก้านสีสายบัวเลย ที่จริงเป็นมีสะพานเล็กๆบางๆนะคะ นี่ สวย โอเคค่ะ วันนี้ก็พาพบกับบอนสีดาวเพียงดิน เอามาให้ดูกันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเจนจ้าจะพาไปพบกับบอนสีชนิดไหนก็ฝากทุกคนติดตามและรับชมด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวกันค่ะ สวัสดีค่ะ